ตอนนี้ที่เราเห็นพี่ๆเขากำลังเชื่อมอยู่นี่มันคือโครงอะไรอ่ะ
ก็คือโครงที่เราเห็นด้านหน้านั่นแหละ ทุกโครงเนี่ยก็จะมาประกอบที่นี่นะครับ แต่ว่าเวลาผลิตเนี่ยผลิตอีกโรงงานหนึ่ง
อ๋อตอนแรกผมสงสัยเพราะว่าถ้าเกิดเรามีรถแล้วเรามีกระบะท้ายอยู่แล้วผมนึกว่าเชื่อมบนนั้นเลย
อ๋อไม่ใช่ครับ เพราะว่าถ้าเราเชื่อมบนรถนั้นมันจะเกิดความเสียหายกับรถด้วย แบบนี้เราก็เลยเชื่อมด้านล่าง แล้วก็มีการคำนวณในเรื่องของขนาดอะไรอย่างถูกต้องแล้ว แล้วเราก็เชื่อมเสร็จปุ๊บเราค่อยยกขึ้นตอนประกอบอย่างเดียว
แปลว่าถ้าเกิดสมมุตินะกิจการผมไม่ดีแล้วผมเลิกทำไปผมเอาโครงพวกนี้ออกมารถผมไม่เสียหาย
อ่ะ
ถูกต้องครับก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมถูกต้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
โอ้เจ๋ง
เวลาลูกค้าสั่งลูกค้าไม่ต้องเอารถมาทิ้งไว้ วันที่จะประกอบเอารถมาแค่ประมาณวันเดียว ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อย
อืม
โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอันนี้มันเริ่มเจ๋งขึ้นอีกคือ
อ่า
ถ้าอย่างนั้นบอก process หน่อย เวลาที่ผมมาสนใจ อยากจะเอารถผมเพื่อที่จะมาทำให้เป็นฟู้ดทรัค มาถึงนี่เนี่ยต้องเจอกับอะไรบ้าง
เราก็จะคุยเรื่องแบบกันนะครับ ถ้าเป็นแบบมาตรฐานทั่วไปที่เรามีทำอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องคุยอะไรมาก แค่คุยว่าต้องการ ขายอะไรนะครับ เจาะหม้อแบบไหนก็คุยตรงนั้น detail เนี่ยเรื่อง detail เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ 15 วัน
เฮ้ยแล้วไม่ต้องเอารถมาฝากด้วยเหรอ
ไม่ต้องครับ
อ๋อแปลว่าจริงๆแล้วเราประกอบแค่วันเดียวเองเหรอ
อย่างนี้ เราประกอบวันเดียวแต่ว่าผลิตเนี่ยประมาณ 15 วัน แต่ว่าตอนนี้ที่ผมบอกส่วนใหญ่จะบอกลูกค้าเนี่ยประมาณ 45-60 วัน เพราะว่ามันจะมีคิวการผลิตที่ลูกค้าเนี่ยเวลามาสั่งเนี่ยมันก็จะมีคิวที่ run ไปตามเรื่อยๆของมัน
แล้วอย่างพอเวลาออกไปเกิดมีปัญหา
อ่า
สมมติว่าผมแบบมีปัญหาอย่างเงี้ยบริการหลังการขายเป็นยังไงฮะ
อ่าฮะ อย่างนี้ค่ะตัวโครงสร้างของที่บริษัทเราเนี่ยเรามีรับประกันด้วยคือรับประกันเรื่องของการรั่วการบิดของโครงสร้างเนี่ย2 ปีนะคะ2 ปีแต่ว่าอุปกรณ์ชิ้นส่วนหลายๆอย่างที่อยู่ในรถมันมีอายุการใช้งานเนาะบางอย่างมันก็อาจจะต้องเปลี่ยนแต่วิธีเปลี่ยนของเราง่ายมากคุณไม่ต้องมาถึงที่นี่ทุกชิ้นส่วนที่เราทำไปเนี่ยลูกค้าสามารถ maintenance แล้วเปลี่ยนเองได้ที่บ้านคุณเลย
จริงดิ
อย่างสมมุติโช้คใช่ไหมโช้คมันมีอายุการใช้งานสมมติโช้คมันเริ่มตกแล้วลูกค้าโทรมาโอเคสั่งโช้คหนึ่งคู่เราส่งไปให้พร้อมคลิปวิดีโอในการเปลี่ยนคุณไปเปิดคลิปปุ๊บคุณก็แกะเปลี่ยนน็อต5
เออ ครับ
นาทีคุณเปลี่ยนได้เองเลยขั้นตอนการ maintenance จะต้องง่ายและลูกค้าสามารถทำเองได้
มาถึงเรื่องสำคัญ
จ้ะ
ราคาขอเป็นแบบแบ่งเป็นประเภทประเภทเลยเริ่มจากราคาถูกสุดคือตัวไหนอะ
ถูกสุดที่ทำอยู่ที่บริษัทจะอยู่ที่ประมาณ 170,000 บาท 190,000 9 จะเป็นไซส์เล็กท็อปประมาณ
อืม
1,000 ซีซีแต่ว่ามีตัวรถพร้อมหลังคาพร้อมเคาน์เตอร์แล้วนะ แต่ถ้าเป็นขยับมาอีกราคาพวกซูซูกิอย่างเงี้ยก็มีเริ่มต้นตั้งแต่ 320,000 บาทได้ทั้งรถทั้งโครงสร้างได้สติกเกอร์หมดละ
อืม ครับ
หรือว่าถ้าคุณจะเป็นป้ายแดงก็สตาร์ทอยู่ประมาณ 400,000 กว่าถึง 500,000เอาง่ายๆรวมตกแต่งรวมทุกอย่างแล้วการมองว่าถ้าเป็นมือ
อืม
2 คุณก็อยู่ประมาณ 300,000 กว่า ถ้าเป็นป้ายแดงคุณก็ตีงบประมาณไว้สัก 500,000 ไม่เกิน 600,000 แค่นี้คุณเริ่มธุรกิจได้ละ
อันนี้เนี่ยมาพร้อมตัวรถ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมาเป็นแบบพ่วงล่ะ
ลูกพ่วงกันมีราคาสตาร์ทตั้งแต่ 99,000 นะท็อปก็จะมีstep 2 เรียก T1 T1 99,000 T2 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 129,000 T3 อยู่ที่
อ่า
179,000 คือเอาง่ายๆ เริ่มต้นก็ไม่ได้แพง อยากได้อะไรที่เป็นพิเศษก็มาคุยสามารถทำให้ได้หมดเลย
ไอ้อย่างนั้นน่ะราคาเท่าไหร่อ่ะที่แบบใหญ่ๆเลยอ่ะ
ถ้าเป็นรถบรรทุกเลยนะคะ รวมตัวรถด้วยเนี่ยทำเนี่ยถ้าเป็นมือสองก็จะเริ่มต้นอยู่ประมาณหลักล้าน แต่ถ้าเป็นป้ายแดงเนาะก็จะอยู่แตะไปเกือบ 2 ล้าน ประมาณนี้มันอยู่ที่มูลค่าของตัวรถที่เลือก
ก็เรียกว่าให้เรามีโจทย์แหละเนาะถ้าเกิดมีโจทย์ก็ลองมาคุยกัน
<laughs> ใช
ได้มาคุย่กัน
ใช่
เฮ้ยวันนี้รายละเอียดผมว่าเจ๋งมากเลยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมลืม
อะไรเอ่ย
แล้วต้องขอให้ออกไปก็คือผมสั่งอาหารเอาไว้
โอ้โหตายแล้ว
อ๋อ ต้องไปชิมต้องไปชิมครับ
ฉันว่า เส้นหลุดแล้วมั้ง
ก๋วยเตี๋ยวด้วยกุ้งด้วยอะไรเดี๋ยวขอแบบไปจบด้านหน้าแล้วเดี๋ยวได้ไปกินอาหารด้วย
ได้ครับได้
โอเค
นะ ที่นี่เนี่ยที่เราเห็นกันอยู่ไม่ใช่มีแค่แบบเป็นโชว์รูมขายรถอย่างเดียว
ใช่
ที่นี่ทำอะไรบ้างอะครับการ
ใช่อ่ะจริงๆ จุดที่ทำอยู่ตรงนี้เหมือนที่บอกเดิมทีเราขายแค่ตัวรถเราก็จะมีรถโชว์ให้ลูกค้าดูอะไรต่างๆ แต่สิ่งหนึ่งท็อปเวลาท็อปจะซื้อรถขายก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
อืม อืม
ท็อปรู้สึกไหมว่าอยากเห็นที่มันจัดใส่หม้อลงชามแล้วจริงๆว่ามันทำได้ไหม เพราะฉะนั้นอยากจัดที่นี่ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับ food truck เราเลยตั้งที่นี่เป็นสยาม Food Truck Center
อืม
รวบรวมทั้งเรื่องของอาชีพ ความรู้ แล้วก็รูปแบบรถประเภทต่างๆ ที่ท็อปเห็นอยู่ตรงเนี้ย
อืม
ลูกค้าที่เขาเข้ามาแล้วเขายังแบบอาจจะสมมุติว่ากำลังจะเริ่มต้นหนึ่งคือเห็นรถแล้วล่ะโอเครถรู้ละเป็นแบบนี้สองมาเห็นร้านจริง
อืม
ๆ เลย
อืม
สามถ้าคุณยังไม่พอใจคุณรู้สึกว่าอยากเรียนรู้ว่าการขึ้นไปขายแล้วเป็นแม่ค้ามันเป็นยังไง เรามีคอร์สให้คุณได้เข้ามาเรียนรู้การขายที่นี่ก่อน
เฮ้ยถ้าว่าอันนี้ดีมากนะเหมือนกับเวลาที่คนจะคิดว่าเราจะมีห้องครัวหนึ่งห้องครัว
อืม อ่า
แล้วจะวางเตา
ใช่
จะวางตู้เก็บของ
ใช่
จะวางกระทะจะวางที่ล้างจาน มันสักแต่ว่าวางไม่ได้อะมันจำเป็นที่จะต้องวางในขนาดที่มันเหมาะสมความสูงที่เหมาะสมแล้วเวลาเราใช้งานมันจะได้ถนัด ไม่อย่างนั้นนะมันไม่ถนัดจริงๆ
ใช่
แต่ว่านอกนั้นเนี่ยคือที่นี่ไม่ได้มีแค่ธุรกิจ ขายจาก center เท่านั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหมือนกับตอนนี้จะขยายไปเป็นมี dealer ด้วยเหรอฮะหรือว่ายังไงนะ
ใช่คือเราเตรียมทุกระบบให้พร้อม เรามีกำลังการผลิต เรามีโครงสร้างโมเดลธุรกิจและโน้ตฮาวทุกอย่างให้คุณแล้ว กันก็เลยมองว่าหลายคนติดต่อเข้ามาอยากจะร่วมทำธุรกิจ อยากจะเป็นศูนย์จำหน่ายให้การ คนที่สนใจอยากจะทำธุรกิจ อยากจะขายรถ food truck แบบนี้
อืม
ก็สามารถที่จะมาติดต่อแล้วเป็นตัวแทนจำหน่ายให้เราได้ อย่างภาคเหนือตอนบนเรามีที่เชียงใหม่ ที่2เป็นศูนย์พิษณุโลก ที่อีสานก็คือโคราชสำหรับคนที่อยู่จังหวัดอื่น
โอ้โห
ๆ ที่สนใจและมีความรู้สึกว่าเรามีพื้นที่ มันไม่ได้ยากนะคะ คุณอาจจะลักษณะของมีพื้นที่ ให้การสามารถเอารถต้นแบบหรือรถตัวโชว์ไป
อืม
อาจจะมีรถ1คันลูกพ่วง1มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างออฟฟิศ1แค่นี้คุณก็สามารถเปิดเป็นตัวแทนเราได้แล้ว เป็น dealer ได้เลย
นี่ทำมากี่ปีแล้วนะทั้งคู่
ถ้าพูดถึง food truck เนี่ยเราอยู่ในวงการนี้มา 15 ปีแล้วค่ะท็อป ปีนี้เข้าปีที่ 16 เนาะคุณเบียร์เนาะ
ใช่
โอ้โห15 ปีเป็นไงฮะ
จริงๆ อยู่กับมันด้วยความสุขมากกว่า เราทำอะไรที่เราชอบ เราทำอะไรที่เรารัก เราจะอยู่กับมันโดยที่ไม่ว่าจะผ่านมรสุมอะไรก็ตาม เหมือนที่ท็อปบอก คู่แข่งมีบ้างอยู่แล้ว แต่การจะทำยังไงให้คงอยู่ได้ถึง 15 ปี แล้วโตขึ้นเรื่อยๆ อันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องคิด ไม่ใช่เปิดปีนี้ปิดปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเราทำเราชอบเรารัก เราจะทำมันได้ดี เพราะเราจะทุ่มเทให้กับมันทุกอย่างใส่
และอะไรที่มันเป็นความสุขตลอด15 ปีที่ผ่านมาทำให้เราทำ food truck ได้จนถึงทุกวันนี้ฮะ
จริงความสุขที่เราได้เห็นคือเราได้เห็นลูกค้าที่ออกรถเรากับเราไปเนี่ยแล้วเขาบางครั้งเขามาแบบ คือไม่มีอะไรเลยติดลบมาแล้วเราให้คำปรึกษาเขาแล้ววันหนึ่งเขายืนได้ด้วยตัวของเขาเองนั่นคือความสุขที่เราหาซื้อไม่ได้จริงๆครับ
ติดลบมาเลยอ่ะ
นั่นแหละครับคือความ
การทำให้เขาสามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้พูดอย่างนี้ดีกว่าท็อปเพราะบางคนมาแบบออกจากงาน แล้วเขาจำเป็นต้องทำอาชีพเนี้ยเราเสริมให้เขาแล้วทำให้เขาโตได้อย่างยั่งยืนอ่ะอันนี้คือความสุขที่ ไม่ได้มาด้วยตัวเงิน แต่มันมาด้วยความภูมิใจ เข้าไปดูผลงานของเราได้ค่ะที่เว็บไซต์นะคะ www.siamautocar.com หรือจะเข้าไปที่ Facebook นะคะสยามออโต้คาร์ปทุมธานี เพจสยามออโต้อีเวนต์ค่ะ
ผมว่ายังไงลองมาเถอะสุดท้ายแล้วเนี่ย้คุณก็มาเจอเขาสองคนที่เนี่ยแหละแล้วถ้าเกิดสนใจอะไรเนี่ยมันก็อยู่ในนี้ทั้งหมดแหละเนาะ
ได ใช่ค่ะ ใช่เข้ามาคุยกันได้
ก็ลองมาดูกันนะฮะไม่ไกลเลย
ให้ราคาพิเศษอยู่แล้วสำหรับแฟนรายการหรือถ้าเกิดว่ามาทานอาหารนะภายในเดือนมิถุนาบอกว่ามาจากรายการ
คิดได้ไง
คิดได้ไงเราจะให้ gift voucher คุณเลย500 บาทสำหรับ10 ท่าน
แต่วันนี้นะฮะสิ่งที่
ค่ะ
ผมพาคุณผู้ชมมาในวันนี้มาเจอกับสองคนนี้ เราไม่ได้พาเพื่อจะมาดู food truck อย่างเดียวนะแต่เรามาเพื่อที่จะนำเสนอโอกาสด้วยถ้าเกิดใครที่อยากจะลองหาโอกาสในการที่จะหารายได้เสริมผมว่า food truck ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับคือถ้าเกิดใครนะฮะอยากจะชมรายการของเราต่อนะคุณสามารถดูได้ทาง LINE TV หรือว่าติดตามทางเว็บไซต์ของช่องเราเนี่ยแหละนะฮะลาคุณผู้ชมพร้อมๆกันแล้วกันแล้วเดี๋ยว
วันนี้ขายหมดแล้ว
ครับ
กินของหวานต่อขอบคุณคุณผู้ชมครับ
ครับขอบคุณ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
มากครับสวัสดีครับ
ะ
อันนี้อะไรฮะอันนี้อะไร
อันนี้มันเป็นซอสผลไม้นะที่เราแบบทำขึ้นมาเองเลย